หน่อย
สวัสดีครับ ซ้ายนครครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เรา
ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สามนะเมื่อกี้มาเกินเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่จุดหก
ก็เกินหนึ่งจุดหกนะ เราคุมมากี่โลแล้วเนี่ย
คุมมาสี่โลครับ
สี่โลซ้อมอยู่ที่
สกเสียงยิมครับ
ครูบ้ามือเซมีใครช่วยบ้างไฟต์นี้
พวกพี่ๆครับ
ครับ เก็บตัวมากี่วัน
อืมประมาณสามอาทิตย์ว่า
อ่า แล้วเราพรุ่งนี้เจอใครครับ
เจอกันเหลี่ยมเพชรครับ
อ่า เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง
ดูแล้วครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
เป็นเตะขาครับ
อ่า ตามทรงบู๊เลยเนาะแล้วล่าสุดชกที่ไหนอะ
ครับ ชกที่นี่ครับ
เป็นไง
แพ้ครับ
แพ้ใครนะ
แพ้สมิงเดช
สมิงเดชนะเอาเราอายุเท่าไหร่ละ
สิบหกครับ
คนจังหวัด
นครปฐมครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วนี่
ปล่อยๆหกสิบครับ
ครับพื้นเพเราเป็นมวย
มวยซ้ายครับ
สายฝีมือสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
ชกมวยทั้งหมดประมาณ
ห้าสิบกว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ซ้ายนครด้วยครับผมครับ
ขอบคุณครับนั้นตัวไหนอยครับ
สวัสดีครับ ผมเหลี่ยมเพชร ศิษย์จ่าสิงห์ครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เรา
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สามนะ ขยับไปร้อยยี่สามเนาะเป็นไงชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ครับผม ผ่านเลยครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลอะ
สี่ครับ
สี่โลเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
เพชรบูรณ์ครับ
อยู่ที่ค่าย
กองทัพภาคที่สาม
กองทัพภาคที่สามนะว่าซ้อมมีใครอยู่บ้างตอนนี้
ครับผม ก็มีหลายคนเลยครับ
เยอะเลยเนาะเก็บตัวมากี่วันแล้วก่อนหน้านี้
ครับ เป็นเดือนนะครับเดือน
ก็ยังอยู่ที่ค่ายไม่ได้ได้กลับบ้านบ้างไหม
ไม่ได้กลับเลยครับ
ยังไม่ได้กลับเลย
ครับผม
เดี๋ยวไฟต์นี้เสร็จปีใหม่กลับไหมเนี่ย
กลับครับ
เอาเขาปล่อยเนาะ
ครับผม
แล้วเราไฟต์นี้เจอใครครับ
ซ้ายนครครับ
อ่า เคยเจอน้องเขาไหม
ยังครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มน้องเขามายัง
ดูแล้วครับ
เป็นไงน้องเขามีอะไรบ้าง
น้องเขามีลูกซ้ายครับ
อืม ใหญ่นะวางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็เก็บอาวุธ เก็บซ้ายของน้องเขาให้ได้แล้วก็โต้กลับ
อืม อ่า ก็อาศัยบู๊เลย
ครับผม
ล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
ชกไว้ที่นี่ครับ
อ่า เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะใครนะ เอ่อ ยอดเพชร
ครับผม ยอด ยอดเพชรครับ
อ๋อ เพื่อนลมค่ายเขาเขาเลยเอาตัวใหญ่มาจัดการเลย
ครับใช่ ครับ
ยังไงดีอะพรุ่งนี้
ก็เต็มที่ครับผม
เต็มที่เหมือนเดิม
ครับ
แล้วสองเดือนนี่เราหายไปไหนมา
มีถอนชกไฟต์หนึ่งครับป่วยครับ
อ๋อ คือได้ซ้อมแล้วมีรายการแล้ว แล้วก็
ครับผม
พักไปเพราะป่วยเนาะ
ครับผมใช่
อ่าเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
คนจังหวัดอะไรครับ
แม่ฮ่องสอนครับ
ไปปล่อยกี่กิโลแล้วเนี่ย
ปล่อยๆหกสิบครับ
ครับพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ก็เป็นมวยเข่าครับ
ครับถนัดซ้ายหรือขวาเนี่ย
ซ้ายครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
เราชกมวยนี่ทั้งหมดประมาณกี่ไฟต์แล้ว
ก็สามสิบสี่สิบครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ